จะทำที่ดินจัดสรรหรือหมู่บ้านจัดสรรขายเนี่ยครับต้นทุนมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับมีลูกค้ามาปรึกษาผมว่าเรามีที่ดินอยู่สิบไร่เศษอยู่แถวหนองสลายเขาใหญ่เราจะเริ่มทำหมู่บ้านจัดสรรกันจะมีต้นทุนและค่าใช้จ่ายแล้วเราควรวางผังยังไงนะเราต้องรู้ก่อนครับว่าในการทำหมู่บ้านจัดสรรสามารถแบ่งย่อยๆสามประเภทหลักๆนะครับก็คือไปที่ที่ดินเลยแล้วเราก็ตัดแบ่งโฉนดเนี่ยได้ไม่เกินเก้าแปลงตรงนี้ครับเราจะไม่ต้องเข้าจัดสรรในกรณีที่สองเนี่ยครับเข้าจัดสรรเล็กซึ่งจัดสรรเล็กเนี่ยครับมันก็จะเป็นการจัดสรรที่ดินที่ไม่เกินสี่สิบแปลงโดยที่สี่สิบแปลงเนี่ยครับมันก็จะมีข้อกำหนดครับบอกว่าต้องมีป้ายโครงการเขตทางชัดเจนที่เป็นสาธารณะจุดทิ้งถังขยะต้องมีรางระบายน้ำจะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาแล้วขั้นตอนมันก็จะยุ่งยากกว่าในการตัดเก้าแปลงแล้วถ้าสมมุติเราจะทำที่ดินที่มันใหญ่กว่านั้นนะครับมันก็จะเรียกว่าจัดสรรใหญ่ที่มันเกินสี่สิบแปลงนะเราลองมากางโฉนดดูก่อนว่าโฉนดของเราเนี่ยครับรายละเอียดมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่าเราจะทำยังไงกับเขาดีนะครับอันดับแรกนะพอเรารู้แล้วครับว่าที่ดินที่เราจะจัดสรรเนี่ยครับมันมีกี่รูปแบบเราเลือกแบบที่ง่ายที่สุดก่อนเลยครับก็คือแบบแรกนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยครับตั้งใจไว้ว่าจะเป็นโครงการที่ตัดให้เพื่อนๆก็เอาไว้ขายพวกพี่น้องที่รู้จักกันนะครับโดยที่เขาอยากอยู่ด้วยแสดงว่าลูกค้าจะไม่ต้องการให้โครงการเนี่ยมันใหญ่มากเราก็มาดูกันว่าเราเนี่ยจะขายลูกค้าแบบไหนเราจะขายลูกค้าที่เขาใหญ่นะครับลูกค้าที่ซื้อที่ดินของเราเนี่ยเรามองไว้ว่าเป็นตลาดที่ลูกค้าเนี่ยมีกำลังซื้อค่อนข้างสูงหน่อยโดยที่ลูกค้ากำลังซื้อสูงๆเนี่ยครับเขามองหาที่ดินแบบนี้ไว้เพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือซัมเมอร์พวกนี้บ้านก็จะต้องเป็นบ้านที่เป็นแบบตากอากาศหน่อยสไตล์รีสอร์ทพื้นที่มันจะกว้างหน่อยต้นไม้เยอะๆพื้นที่บ้านเนี่ยครับมันก็จะไม่เล็กเหมือนในกรุงเทพห้าสิบวาหรือแปดสิบวาฮะมันต้องเป็นพื้นที่ที่สามารถเนี่ยใช้บริเวณได้คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยหรือสามร้อยวาลูกค้าเนี่ยที่เป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงหน่อยเนี่ยครับลูกค้ากลุ่มนี้ครับอันดับแรกเนี่ยต้องดูว่าสาธารณูปโภคในโครงการเนี่ยมีเพียงพอที่เขาจะลงทุนซื้อไหมเช่นเขาต้องมีถนนมีท่อระบายน้ำเสาไฟและโครงการเข้าถึงง่ายไหมพอวางคอนเซปต์แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะสรุปได้เป็นสามข้อก็คือเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีที่ดินสิบไร่เราจะขายลูกค้าในกลุ่มตลาดที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงเราเนี่ยจะแบ่งที่ดินค่อนข้างกว้างนะพอเรารู้ทั้งหมดเนี่ยครับเรียบร้อยหมดแล้วเราก็มาดูในที่ดินของเราครับว่าสิบไร่ของเราเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเนื่องจากที่ดินสิบไร่ของเราเนี่ยมันเป็นที่ค่อนข้างกว้างและสวยมากเลยข้างหน้าเนี่ยครับเราเรามาให้คะแนนก่อนว่าที่ดินสิบไร่ของเราเนี่ยตรงไหนมันควรใช้ประโยชน์แบบไหนเวลาเรามองที่ดินก็คือเราต้องมองก่อนว่าที่ดินของเราเนี่ยโซนที่ติดถนนเนี่ยแสดงว่าราคาก็ต้องสูงกว่าโซนที่ไม่ติดถนนใช่ไหมฮะต่อมาเป็นโซนที่มองเห็นชัดราคามันก็จะดีกว่าโซนที่มองเห็นไม่ชัดโซนที่วิวดีมุมมองดีคืออย่าลืมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศแสดงว่าเขาต้องการมา take view มาเสพบรรยากาศมาดูมุมมองนะฮะมันก็ต้องเงียบสงบด้วยครับเราก็ลองมาไฮไลท์ดูครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่เนี่ยค่อนข้างสวยก็คือเป็น ค่อนข้างจะออกเป็นสี่เหลี่ยม ด้านแรกเนี่ยที่ขนานกับถนนเนี่ยครับมันก็จะเป็นมุมที่เข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าด้านขนานถนนตรงนี้นะผมให้ไว้เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดในโครงการก่อนเพราะมันติดถนน เราจะสังเกตว่าถนนเนี่ยฮะเรามองมาถนนจะอยู่ข้างซ้าย พอเราเข้าข้างซ้ายไปปุ๊บเนี่ยครับเราจะเห็นหน้าโครงการกว้างๆเราจะเปิดพื้นที่หน้าโครงการเนี่ยให้กว้างหน่อยแล้วก็จะให้พอยต์สายตาเนี่ยครับไปอยู่ที่ปลายสุดของโครงการ พอไปอยู่ปลายสุดของโครงการ ตรงนี้ฮะจะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดของไซต์นะครับที่สามารถมองเห็น ตรงนี้ติดถนนแล้วพื้นที่ที่สงบเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่หลังที่สุด พอพื้นที่ที่อยู่หลังที่สุดเนี่ยครับมันจะสงบข้อดีของไซต์เราก็คือมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเนินแล้วก็เป็นเขาค่อนข้างสวย พอมันเป็นเขาสวยเนี่ยครับยิ่งมุมที่ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมุมที่ไกลเนี่ยครับมันก็มีทั้งสองข้อก็คือหนึ่งคือวิวดีสองคือสงบนะฮะตรงนี้มันก็เป็นข้อดีของไซต์เรานะครับพอเราได้พอที่ดินแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราไฮไลท์ไว้แล้วว่าหนึ่งคือติดถนนสองคือมุมมองดีสามคือวิวดีแล้วก็สี่คือสงบนะครับเราให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเมื่อกี้เราตั้งไว้ว่าเราต้องการให้ที่ดินของเราเนี่ยครับมีขนาดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตารางวา ซึ่งมันใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวเรามาพอตที่ดินดูว่าที่ดิน สองร้อย สามร้อย ตารางวาเนี่ยพอมาอยู่ในไซต์โฉนดเราเนี่ยครับแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง พอเรามาพอตเป็นโฉนดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเราต้องการ concept แรกคือเราต้องการให้มันไม่เกิน เก้า แปลง เราจะได้ไม่ต้องเข้าจัดสรร concept ที่สองคือเราต้องการพลอตในมุมมองที่ดีที่สุดคือ ลูกค้าต้องได้วิวที่ดีต้องอยู่ในมุมสงบ แล้วก็เราก็ win ด้วยที่เรายังเก็บพื้นที่ที่เป็นหน้าโครงการเนี่ยไว้เอาไว้แต่งสวนเอาไว้ปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงามเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับที่ดินเก้าแปลงมันก็จะถูกแบ่งเป็นแบบนี้ครับด้านหลังของโครงการก็จะถูกซอยเป็นแปลงเล็กๆๆนะครับเพื่อให้เห็นวิวทั้งหมดนะครับพอแบ่งพล็อตที่ดินออกมาแล้วนะครับที่ดินมันก็จะออกมามีพื้นที่ประมาณขนาดนี้ครับตรงนี้ครับเราพอยได้สองแบบก็คือเราจะเอาที่ดินที่แบบมันใหญ่ไปเลย หรือว่าเราจะเอาที่ดินที่เล็กหน่อย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยครับมีทางเลือกถ้าลูกค้าต้องการพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้น เขาสามารถซื้อสองแปลงได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขามีกำลังทรัพย์จำกัดสามารถซื้อในแปลงที่เล็กราคามันก็จะถูกลงมา พอเราแบ่งพล็อตที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วครับเป็นพล็อตที่ดินเก้าแปลงเนี่ยครับเราก็มาเริ่มดูกันครับว่าพล็อตไหนเนี่ยครับเป็นพล็อตของเจ้าของบ้านที่เขาสามารถทำให้เป็นทั้งบ้านคลับเฮาส์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ติดต่อเจรจาซื้อขายที่ดินหรือว่ามาชมมาเยี่ยมชมโครงการตรงนี้ได้ด้วยนะก็แนะนำว่ามันควรเป็นแปลงที่ B ต่อ C หรือว่า B ต่อ A ตรงนี้ครับจะเป็นแปลงที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากมุมถนน และมีพื้นที่เนี่ยครับอยู่หน้าบ้านที่มันไม่อึดอัดมาก เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างควบคุมง่ายเพราะมันอยู่ข้างหน้าโครงการที่สุดนะครับเราสามารถทำสวนตรงนี้ให้มันดูแบบมีความชุ่มชื่น มีความร่มรื่น พอเราวางพล็อตที่ดินของเราเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็ลองมาดูว่า solution ที่เราจะขายลูกค้าเนี่ยครับเราตั้งใจไว้เป็นแบบไหน เราคิดได้ตั้งแต่ว่าเราจะขายเฉพาะที่ดินอย่างเดียว ตัดขายไปเลยอีก เจ็ด แปลง แปด แปลง แล้วเราเก็บไว้ หนึ่ง แปลงหรือ สอง แปลงนะครับที่เป็นของของเจ้าของโครงการ แล้วก็สามารถเพิ่ม solution ได้อย่างเช่น